สวัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ จะมาแนะนำรถนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับไททันปี 2010 นะครับ ราคา 69,000 นะครับ เข้าไร่เข้าสวน บรรทุกวัว ไซต์ก่อสร้างรีบมาได้เลยนะครับมาดูสีภายนอกครับ นี่นะครับ สีภายนอก ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าสีก็ตามอายุการใช้งานนะครับเนี่ยก็มีบ้างนะครับ มีริ้วรอยขูดขีดบ้างนะครับนี่ นะครับ สีนะครับ นี่ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะครับ นี่ สภาพสีสภาพโอ้โหคือว่าราคาอย่างเงี้ยหายากครับ ราคา 69,000 บาทนะครับเนี่ยดูสีนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครไม่ซีเรียสนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่จะมีไฟท้ายแตกหน่อยนะครับ นี่ ไฟท้ายแตกนิดนึงนะครับ ไปเปลี่ยนเอาเองขายตามสภาพครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ สภาพยางก็ประมาณ 50% ครับ ยางไม่ค่อยดีแล้วครับคันนี้ใครสนใจไปเปลี่ยนเอาเองเลยนะครับ ราคา 69,000 บาทต่อรองราคามาได้เลยนะครับ นี่ มีนิดนึงนะครับโดนเบียดมานะครับ นี่นะครับโดนเบียดมานะครับ ตัวนี้นี่ภายใน เครื่องเกียร์เรารับประกันเลยนะครับแอร์เย็นนะครับ สวยๆเลยเบาะก็มีฉีกขาดนิดหน่อยนี่ครับใคร ไม่ซีเรียสเอาไปใช้งานนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบได้เลยนะครับ สวยๆเลยสภาพนี้ มาดูห้องเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ได้ปีด้วยนะครับ ได้ปี 2010 นะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ แก๊สน้ำมันใช้ได้หมดเลยนะครับ ถังแก๊สเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่สภาพห้องเครื่องสวยๆเลย ฝาโปร่งเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับขาหน้าเดิมๆเลยนี่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ราคา 69,000 บาท ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรี บางบัวทองนะครับ ภาษีคันนี้น่าจะหมดปี 67 นะครับมาดูภาษีครับนี่ ภาษี จะซ่อนๆแอบๆหน่อยนะครับ ภาษี นะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ แล้วก็ผมขอฝากกดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับผมก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันบัญชัยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ ย้ำนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ เครื่องเบนซินติดแก๊สนะครับ แก๊สถังแก๊สเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ